บาทนะครับผมนะ ขายไปเลยครับผม นะครับ
I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่อง AKA Studio อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับเกม GTA Online Serve Low Life นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนทำงานฆ่าวัวนะครับสำหรับคนมาใหม่หรือ คนที่แบบว่าเริ่มต้นเลยนะครับผมอาจจะกระตุกหน่อยนะผมปรับภาพ Max นะครับผมนะดู แต่ผมจะปรับอันนี้กากหน่อยอะปรับไอ้รายละเอียดอะผมปรับศูนย์ไปเลย นะครับผม นะ มาอย่างแรก เราให้เราทับออกงานก่อนนะถ้าเกิดคุณออกงานแล้วก็ วิ่งมาตรงนี้ เดี๋ยวผมขอปรับภาพกากก่อนแล้วกันกระตุกนะ โทรศัพท์ผมเป็น vivo มันกาก นะครับผม แล้วก็อ้าวผมใช้ APK ตัวล่าสุดนะครับ นะตัวล่าสุดจะหลุดน้อยเนี่ยนี่แล้วก็มันจะเขียนว่าอะไร คุณสมัครงานฆ่าวัวเรียบร้อยแล้วสามารถเริ่มงานได้เลยก็คือ ให้วิ่งเข้ามาในนี้นะครับผมนะ แล้วก็ กด Y นะครับผมแล้วก็รอ นะครับ ได้รอบละ40นะแล้วก็เอาไปแพ็คนะแล้วก็มาขนเรื่อยๆนะครับผม นะครับมันได้เป็นพันแพ็คเลยแหละ นะ โอเคเรื่อยๆครับ โอเคพอเราได้ครบ40แล้ว เราไม่ต้องทับ GPS หรอกนะครับเพราะเรายังไม่ขายนะขายก็ขายอยู่ที่ตลาด นะครับผม ให้เรามาตรงนี้ครับวิ่งออกมาแล้วก็นี่จะมีฆ่าวัวนะครับผม นะเข้าไปในไม่ได้นะเผื่อมีคนมาทำซ้อนเนี่ยมันออกไม่ได้นะครับ ผมจะทำตรงนี้เลย <laughs> โอเคงั้นรอสักครู่รอไอ้หลอดสีแดงเต็มก่อนนะครับผมมัน กำลังแพ็คให้อยู่นะครับ
ทับพิมพ์นะครับเพื่อดูรายงานเพื่อดูของต่างๆนะครับผมเดี๋ยวทับยังไม่ได้เพราะว่าอันนี้
ปุ๊บนี่เราก็จะได้ EXP 3 แล้วก็ได้คอยมาอีก3ใช่ไหมวะไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นคอยมั้งนี่ครับมันจะมีทั้งหมดหลายอย่างเราก็เอามาที่กระเป๋าอาชีพอันที่2นะครับผมแล้วกดเลือกไปนะครับผมมันจะเป็นอาชีพถูกกฎหมายนะครับเป็นเนี่ยแพ็คเนื้อวัวสีม่วงๆอันซ้ายมืออันที่2ครับตอนนี้ผมมี140เพราะว่าผมมาทำล่วงหน้าไว้แล้วไงโอเคเดี๋ยวผมจะไปขายให้ดูนะคลิปนี้ไว้หน่อยนะครับผมโอเคทับ GPS เลยครับแล้วก็อาชีพถูกกฎหมายแล้วก็ฆ่าวัวอันที่3นะครับผมแล้วก็จุดขายนะครับมันจะอยู่ที่เมืองหนึ่งนะครับผมไว้ตรงนี้นะครับเรียกง่ายว่าเป็นตลาดแหละผมเรียกมันเป็นตลาดเลยโอ้ยอ้าวเรียบร้อยรถคว่ำเดี๋ยวเราไปเจอตรงตลาดกันเลยนะครับโอเคครับทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอปรับภาพก่อนนะเหมือนเดิมกระตุกครับของไหนมันเยอะๆไอ้ตรงไหนมีของเยอะหรือคนเยอะอะไรหรือรถเยอะเนี่ยผมกระตุกหมดนะครับ FPS ผมจะตกนะเพราะว่า vivo โทรศัพท์ผมมันกากนะครับเป็น Android 8 อยู่เลยนะครับให้เรามาที่ตลาดนะผมเรียกตลาดเลยไม่รู้ว่าทุกคนเรียกอะไรนะครับผมเพราะว่ามันขายได้เกือบทุกอย่างนี่แหละเราก็วิ่งมาตรงนี้นะครับผมให้กด Y แล้วก็นี่มันจะมีอะไรคุณมีแพ็คเนื้อวัว140จำนวนนะครับราคาปัจจุบัน1ชิ้นต่อ140 บาทนะครับผมนะขายไปเลยครับผมนะครับ140แล้วก็ปุ๊บแล้วก็ได้เงินมา 19,600 นะ 19,600นะครับผมนะโอเคนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมนะช่องนี้ก็จะเป็นแนวเกม GTA แหละครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ